สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผองเพื่อนชาวสิงห์หวยทั้งหลายแหล่นะครับ วันนี้เราจะเปลี่ยนจากเล่าเนื้อเรื่องเกมมาเป็นอัปเดตข่าวให้หวยที่รวบรวมมาจากหน้าข่าวทั้งดังและไม่ดังเอามาสรุปให้ฟังกันแบบเพลินๆนะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับ นักเสี่ยงโชคแห่ซื้อเลขเด็ดแม่น้ำหนึ่งหลังไลฟ์สดจนเกลี้ยงแผงในตลาดคนขายขายกันจนมือเป็นระวิง บรรยากาศการซื้อขายสลากในตลาดสดภาษีสุงเมืองชัยนาทเต็มไปด้วยความคึกคัก เนื่องจากบรรดาฝูงพีเพิลออกมาหาซื้อเลขเด็ดของแม่น้ำหนึ่งหลังเปิดไลฟ์สดใบเลขเด็ดทำให้คนออกมาถามหาเลขสี่สี่กันว่อนเต็มไปหมด แม่ค้าประจำตลาดออกมากระซิบว่าช่วงนี้มีแค่กระแสเลขเด่นจากแม่น้ำหนึ่งที่มีความโด่งดังมาก เนื่องจากงวดที่แล้วก็ทำเอาเจ้ามือต้องนอนตีนก่ายหน้าผากไปหลายราย ส่วนงวดนี้ก็มีเลขสี่สี่และห้าเก้า เก้าห้าเป็นเลขเด็ดในงวดที่จะถึงนี้นะครับ แม่น้ำหนึ่งตอบชัดงวดนี้ชอบเลขไหนจัดไปเลย เลขเด็ดงวดวันที่ สิบหก เดือน เก้า นี้ วันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พิรดาธนโชติจินดา หรือที่เรียกกันว่าเจ้าแม่น้ำหนึ่ง ได้ไลฟ์ขายเครื่องรางผ่านเฟซบุ๊กพร้อมกับใบ้เลขเด็ดประจำวันที่ สิบหก เดือน เก้า นี้ โดยแนะนำว่าตนเองเป็นแค่แนวทาง ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ปิดไป เพราะแม่น้ำหนึ่งเองก็ไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไร ในงวดนี้แม่น้ำหนึ่งก็ได้ชูนิ้วสี่นิ้วพร้อมบอกว่างวดนี้ สี่สี่ แน่นอน หวยดัง ห้าแปดหก ราคาพุ่งพรวดชุด ห้า ใบราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท ผลพวงจากหวยปฏิทิน สิบหก กันยา จับตา สี่ ห้า แปด จากการตรวจสอบแผงลอตเตอรี่และพ่อค้าแม่ค้าเร่ขายหวยตามตอกซอยต่างๆ ราคาเริ่มต้นที่ แปดสิบ บาท ส่วนราคาชุดหวย ห้า ใบ สิบ ใบ มีราคาพุ่งสูงสุดที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท โดยแบ่งเป็นเลขดังหวยปฏิทิน ห้าแปดหก ชุด ห้า ใบ มีราคาที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท เลขดังหวยปฏิทิน แปดห้าหก ชุด ห้า ใบ มีราคาที่ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย บาท เลขดังแม่น้ำหนึ่ง สี่สี่ หนึ่งสี่สี่ จำนวน หนึ่งถึงสอง ใบ ราคา หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ปิดท้ายด้วยเลขดังนายก สองหกสี่ จำนวน หนึ่งถึงสอง ใบ มีราคาที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เรียกกันได้ว่าฟันกันหัวแบะจริงๆ หวยกรุยซอกกราว ฟันเจาะเลขเด็ด งวดนี้เน้นแปด ล่าสุดก็ได้ฟันธงมาแล้วกับงวดนี้จากเพจดังหวยกรุยซอกกราว แนะเลขเด็ดงวดนี้เน้นไปที่เลขเด็ดอย่างเลขแปด โดยได้เผยเลขเด็ดสองตัวตรงมาให้คอหวยและนักเสี่ยงโชคได้ลองไปตามๆกัน นั่นก็คือ สองแปด สามแปด ห้าแปด และ แปด แปด คอหวยแห่ซื้อเลขเด็ดนางไม้เกลี้ยงแผงหลังให้โชคหลายงวด ซึ่งเลขก็มาจากคอลัมน์เซียนตัวเลขโดยนางไม้จากเดเดนิวออนไลน์ เนื่องจากในงวดที่ผ่านมาก็ได้ให้เลขเด็ดทำให้แฟนคลับได้รับโชคกันติดติดตามมาหลายงวด และในงวดนี้ก็ได้ให้เลขเด็ดมาได้แก่ แปดหกสอง หกสอง และ ห้าสอง เจนุกบารมีมหาเฮงแจกเลขเด็ดสองตัวและสามตัวตรงสำหรับหวยสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดนี้โดยให้เลขเด็ดมาสามตัวตรง เจ็ดหนึ่งสอง และสองตัว หนึ่งสอง คอหวยแห่ซื้อเลขอายุโบสถ์เจ้าอาวาสวัดหลังมีคนดวงเฮงถูกรางวัลที่หนึ่ง ที่วัดศรีอุดมบ้านกุดลม ตำบลหนองนาแซง อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ ได้มีต้นตะเคียนใหญ่ที่เป็นที่นับถือของชาวบ้าน และมักจะมาขอโชคลาภและก็ได้โชคดีกลับไปกันบ่อยๆ โดยในงวดนี้เลขที่ชาวบ้านหนองนาแซงนำไปเสี่ยงโชคกันจะเป็นเลข สี่เจ็ดหกหก ซึ่งเป็นเลขอายุโบสถ์และอายุหลวงพ่อพระพรชัยเจ้าอาวาส และปิดท้ายกันในวันนี้ด้วยเลขเด็ดที่เคยออกวันพฤหัสบดีนักเก็บสถิติยิ้มหวานพบ ห้าแปด ออกซ้ำสองรอบ นักคำนวณพาส่องสถิติเลขเด็ดเคยออกวันพฤหัสบดีย้อนหลัง ห้า ปี พบ ห้าแปด ออกซ้ำสองรอบ ขณะที่เลขมงคลและเลขดังโผล่เพียบ ใครสนใจก็ไปเปิดลอตเตอรี่ย้อนหลังกันดูนะฮะ และนอกจากนี้ใครสนใจอยากลองแทงหวยเล่นหวยหรือพูดคุยเรื่องหวยหวยก็ไปคุยกันได้นะครับ เรามีกลุ่ม Telegram ซึ่งผมจะแปะไว้ที่ description นี้เลย แล้วเจอกันงวดหน้าครับ สวัสดี